พระมหากษัตริย์ในพระบรมราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ ทรงพระคุณธรรมอันประเสริฐ เจริญรอยในพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระผู้เป็นปฐมวงศ์อย่างมั่นคง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาล แห่งพระราชวงศ์จักรี เป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง สมเด็จพระศรีสุลาลัย เป็นพระบรมราชชนนี เสด็จพระราชสมภพ ในพุทธศักราช 2340 เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าเสวยราชได้ 16 ปี และพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า พระบรมชนกนาถยังเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระปรีชาสามารถในการศึกษาหลายแขนงหลายสาขาเช่นอักษรศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์นิติศาสตร์ เฉพาะอย่างยิ่งพาณิชยศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ ทรงเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ ทรงศึกษาอย่างใกล้ชิด ทรงทราบถึงปัญหาของการค้าระหว่างประเทศและในประเทศเป็นอย่างดี ในเวลาอันรวดเร็ว ทรงมีความรู้ในเรื่องฤดูกาลอันมีลมเป็นสำคัญ เพราะความรู้ในเรื่องนี้ เป็นข้อมูลหลักในการเตรียมสินค้าจัดส่งสินค้า ทรงระวังมากในเรื่องดุลการค้า สินค้าออกที่ส่งไปเป็นสินค้ามีราคาสูง แต่สินค้าที่สั่งเข้ามาเป็นสินค้าราคาต่ำและมีน้ำหนัก เพื่อประโยชน์เพียงแก่การเป็นอับเฉาสำหรับถ่วงน้ำหนักเรือเที่ยวกลับ เช่น ตุ๊กตาศิลาที่นำมาตกแต่งวัด ไม่โปรดของฟุ่มเฟือยที่มีราคาแพง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงทำเงินเข้าประเทศถวายสมเด็จพระบรมชนกนาถได้มากมาย จนพ้นความลำบากในเรื่องการเงิน ที่จะนำมาใช้ในการป้องกันประเทศ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จนพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเรียกพระองค์ท่านว่าเจ้าสัว เพราะผู้ที่จะสามารถทำการค้าใหญ่โต ถึงค้าสำเภาระหว่างประเทศนั้น มีแต่คนจีนที่มั่งคั่ง จนคนเรียกว่าเจ้าสัว มีพระทัยบุญแต่ทรงพระเยาว์ มีน้ำพระทัยกว้างขวางสุภาพเอื้อเฟื้อเป็นที่รักใคร่นับถือของทั้งบรรดาเจ้านายข้าราชการพระญาติเจ้าพ่อค้าประชาชน ดังนั้น เมื่อรัชกาลที่สองสวรรคต และไม่ได้ทรงมอบราชสมบัติพระราชทานแก่ท่านผู้ใด ที่ประชุมใหญ่ของเจ้านายข้าราชการ จึงลงมติให้อัญเชิญพระองค์ท่านขึ้นเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติสืบสันตติวงศ์ เพราะเจริญด้วยพระชนมายุ ทรงพระปรีชาสามารถยิ่งกว่าเจ้านายพระองค์ใด น้ำพระทัยก็เปี่ยมด้วยราชธรรมเป็นที่รักใคร่ของชนทั้งปวง สมณชีพราหมณ์และอาณาประชาราษฎร์ ก็แซ่ซ้องสาธุการในมติของที่ประชุม บ้านเมือง จึงมีความสุขสงบตลอดรัชกาลอันยาวนาน ในการป้องกันประเทศทรงจัดการถี่ถ้วนรอบคอบทุกทิศ ทิศตะวันตก ยกทัพไปเตรียมพร้อมในการที่อังกฤษรบกับพม่า ระมัดระวังผลประโยชน์ของไทยตามหัวเมืองชายแดน ขณะเดียวกัน มิให้กระทบกระเทือนพันธไมตรีกับอังกฤษ ซึ่งกำลังเข้ามามีอำนาจในภูมิภาคแถบนี้ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ยกทัพใหญ่ไปปราบการรุกรานเขตแดนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่เจ้าอนุเวียงจันทร์ยกเข้ามาจนถึงสระบุรี ทัพไทยตีแตกกลับไปด้วยความสามารถ และนำความสงบมาสู่ดินแดนส่วนนั้น และต้องทำสงครามป้องกันพระราชอาณาเขตด้านตะวันออกในกัมพูชา โดยที่ยวนเข้ามามีบทบาทจะยึดครอง เพราะกัมพูชาเป็นเมืองของไทย สงครามครั้งนั้น ต้องทำอยู่ถึง15 ปี จึงเลิกกันไปโดยไม่เสียกัมพูชา ทางทิศเหนือ ก็ต้องยกทัพไปป้องกันชายพระราชอาณาเขต ถึงต้องรบกับเมืองหัวพันทั้งห้าทั้งหก จนเมืองเหียม เมืองห่อ เมืองซำเหนือเมืองซำใต้ เมืองซาน เมืองโสย เมืองเชียงคอ เข้ามาสามิภักดิ์ ไม่ก่อเรื่องรบกวนให้ราษฎรตามชายแดนต้องเดือดร้อนดังที่เคยเป็นมา ทางทิศใต้ยกทัพเรือไปป้องกันเมืองชายแดนมีเมืองสงขลาเมืองตรัง เพราะหัวเมืองทางใต้มีสลัดยกพวกมาจะยึดเมือง กองทัพเรือยกไปปราบถึง2 ครั้ง2 คราจึงสงบ ตลอดจนระงับการวิวาทระหว่างเมืองต่างๆในแถบนั้น นอกจากยกทัพป้องกันชายแดนพระราชอาณาเขตทั้งสี่ทิศแล้ว การป้องกันประเทศทางทะเล ก็มิได้ประมาท ทรงเตรียมรบอยู่พร้อมสรรพ มีการสร้างป้อมเพิ่มเติมจากที่มีอยู่แล้วรายทางมาตามลำแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่เมืองสมุทรปราการ ทั้งจัดทหารไว้ประจำอย่างแข็งแรง โดยให้อยู่ทั้งครอบครัวเป็นเมืองเป็นบ้าน มีการก่อเสมาวางปืนทุกช่อง ตั้งแต่ป้อมประโคนชัย จนถึงฉางกลือ ทรงสร้างสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้เป็นอันมาก ปืนจ่ารง คือปืนใหญ่กระสุน4 นิ้วที่ไทยหล่อได้เอง ก็ตรัสสั่งให้หล่อที่สนามหลังวัดพระแก้วไว้เป็นอันมาก ที่ทำเองไม่ได้ ก็ทรงสั่งซื้อจากต่างประเทศ ส่วนอาวุธโบราณเช่นหอกดาบแหลนเหลา ก็ให้ข้าราชการผู้ใหญ่สร้างขึ้นคนละมากๆแล้วทรงรับซื้อไว้เป็นของหลวง การคมนาคมสมัยนั้นใช้ทางน้ำเป็นสำคัญ ไม่ว่าจะในการสงครามหรือการค้าขาย ดังนั้น คลองจึงมีความจำเป็นในการที่จะย่นระยะทางจากแม่น้ำของเมืองหนึ่ง ไปสู่แม่น้ำของอีกเมืองหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระธุระในเรื่องการขุดคลองนี้ตลอดรัชกาล เช่นคลองสุนัขหอน คลองบางขุนเทียน คลองบางขนาก และคลองออกเหนือเมืองนครเขื่อนขัน ใช้เป็นทางลัดไปมาในเวลาสงครามไม่ต้องเดินตามลำแม่น้ำ ทางด้านพระศาสนานั้น ทรงทำนุบำรุงมากในพระพุทธศาสนา แต่ถึงกระนั้น ก็มิได้ทรงทอดทิ้งศาสนาอื่น ทรงอุปถัมภ์เป็นอย่างดีทุกศาสนา เจริญรอยตามคติแห่งพระราชวงศ์ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพราหมณ์ ศาสนาคริสเตียน ศาสนาฮินดูและศาสนาซิกข์ สำหรับพระพุทธศาสนานั้น ทรงเลื่อมใสศรัทธา ทรงฟังธรรม ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ทรงปฏิบัติธรรมนอกจากนั้นทรงชักชวนพระราชวงศ์พ่อค้าประชาชนให้ดำเนินรอยตามเป็นจำนวนมาก จนเป็นที่เลื่องลือว่าพระทัยบุญ ทรงสร้างพระประธานในอุโบสถวัดสุทัศน์ วัดเฉลิมพระเกียรติ วัดราชนัดดาราม วัดปรินายก วัดนางนอง นอกจากนั้น สร้างพระพุทธรูปฉลองพระองค์พระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาไว้เป็นที่ทรงสักการะบูชา ทรงสนับสนุนให้พระภิกษุสามเณรได้เรียนพระไตรปิฎก ทั้งในกรุงและนอกกรุง และโปรดให้มีการสอบไล่ เป็นผลให้พระภิกษุสามเณรสอบได้เป็นปริญญาเอกโทตรีคราวละมากๆแต่ถึงแม้ว่าจะพระทัยบุญ ถวายอาหารบิณฑบาต ถวายปัจจัยฟังธรรมมาตั้งแต่ยังไม่ได้เสวยราชสมบัติ แต่ก็มิได้ทรงลุ่มหลง ทรงพิจารณาความประพฤติของพระภิกษุโดยอุเบกขาธรรม ควบไปด้วยกับพระเมตตาพระกรุณาและพระมุทิตา ในฐานะที่ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก พระองค์ใด ที่ประพฤติไม่ถูกต้อง จะถูกลงโทษ โปรดให้ชำระความเป็นครั้งคราว ได้มีการติดต่อแลกเปลี่ยนความรู้ในทางพุทธศาสนากับหลายประเทศ ที่สำคัญก็มีลังกาและรามัน การทำนุบำรุงดังกล่าว มิได้ทรงทำนุบำรุงแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น ทำนุบำรุงเสนาสนะ สร้างซ่อมพระอารามเป็นที่ประดิษฐานใหญ่โตงดงามเป็นจำนวนมาก ทั้งในกรุงและหัวเมือง เป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่4วัด บูรณะปฏิสังขรณ์35วัด เช่น วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งสร้างมาแต่ครั้งรัชกาลที่1มีอายุ30ปี ทรุดโทรมตามกาลเวลา ก็ต้องเปลี่ยนเครื่องบนหลังคาพระอุโบสถใหม่ทั้งหลัง ซ่อมแซมทั่วทั้งวัด ทำวิหารยอดขึ้นอีกองค์หนึ่ง ยกฐานพระในพระอุโบสถให้สูงขึ้น ทำพระมณฑปถวายใหม่ พระระเบียง เมื่อซ่อมแล้วก็โปรดให้เขียนภาพรามเกียรติ์ใหม่ การซ่อมวัดพระเชตุพนในครั้งนั้นเรียกได้ว่า เป็นการสร้างใหม่ทั้งวัด คือรื้อของเก่าลง ขยายเนื้อที่ขยายอาคาร พระเจดีย์เดิมมีพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงสร้าง บรรจุพระพุทธศรีสรรเพชญแห่งกรุงเก่าไว้ ก็ทรงสร้างเพิ่มถวายพระราชกุศลแด่พระบรมชนกนาถอีกหนึ่งองค์ เป็นส่วนของพระองค์อีกหนึ่งองค์ ที่วัดที่ขยายออกไปทางด้านตะวันตกก็สร้างวิหาร พระพุทธไสยาสน์ และสร้างพระขึ้นบูชาอีกหนึ่งองค์ เป็นพระพุทธไสยาสน์ที่มีขนาดใหญ่และงดงามมาก การสร้างวัดนั้นโปรดมาตั้งแต่ยังไม่ได้เสวยราช วัดแรกที่ทรงสร้างคือวัดราชโอรส เดิมชื่อวัดจอมทอง แล้วพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระราชทานนามใหม่เป็นวัดประจำรัชกาลที่3พระบรมอัฐิประดิษฐานอยู่ที่พระประธานวัดนี้ อีกทั้งยังโปรดให้สร้างวัดขึ้นอีก3แห่ง คือวัดเทพธิดาราม วัดราชนัดดาและวัดปากน้ำ พระสมุทรเจดีย์หรือที่เรียกกันว่าพระเจดีย์กลางน้ำ แต่ก่อนเป็นพระเจดีย์ที่โปรดให้สร้างไว้ที่ปากน้ำเจ้าพระยาหน้าเมืองสมุทรปราการ เป็นนิมิตหมายแห่งดินแดนของพระพุทธศาสนาสำหรับผู้ที่ผ่านเข้าออกได้สักการะบูชาเพื่อสวัสดิมงคล พระปรางวัดอรุณอีกองค์หนึ่งเป็นพระปรางที่สร้างถวายพระบรมชนกนาถ เพราะทรงก่อค้างไว้เพียงฐานราก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งพระทัยมาก ที่จะให้พระปรางองค์นี้เป็นศรีสง่าแก่พระนคร ตามคติแต่โบราณที่พระนครทุกพระนคร ต้องมีพระมหาธาตุเจดีย์ เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็งามดังพระราชประสงค์ ปรากฏพร้อมทั้งฝีมือทั้งปัญญาทั้งคติธรรม เป็นสัญลักษณ์ของประเทศรู้จักแพร่หลายไปทั่วโลก ทางด้านการศึกษา ทรงทำนุบำรุงมิใช่แต่ทางธรรม ถึงทางโลกก็ทรงทำนุบำรุงมาก ทรงสนับสนุนการศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่าน และทรงกวดขันตั้งแต่พระเจ้าลูกเธอลงไป ใครเก่งทางหนังสือก็โปรด เมื่อทรงพบว่าการเรียนหนังสือตามแบบเก่าตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยานั้นยากสำหรับการตั้งต้นเรียนของเด็ก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมหลวงวงศาธิราชสนิท แต่งตำราเรียนภาษาไทยขึ้นใหม่อีกเล่มหนึ่ง ในชื่อเก่าที่ว่าหนังสือจินดามณี ได้ใช้เรียนกันต่อมาจนถึงรัชกาลที่5และด้วยเหตุผลในด้านการศึกษานี้เอง เมื่อบูรณะวัดพระเชตุพนสนองพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จึงโปรดให้มีการเผยแพร่วิชาการสาขาต่างๆให้ปรากฏไว้เป็นการถาวรเพื่อประโยชน์แห่งการศึกษา จนกล่าวกันว่า วัดพระเชตุพน เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของกรุงสยาม เพราะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้รู้นำตำราต่างๆมาจารึกลงในศิลาตามศาลารายรอบพุทธาวาส ปั้นตั้งไว้ตามเขามอ เขียนไว้ตามฝาผนังอาคารต่างๆมีทั้งวิชาอักษรศาสตร์แพทยศาสตร์ พุทธศาสตร์โบราณคดี ในด้านการต่างประเทศ ทรงผูกมิตรกับต่างประเทศ แต่ก็ด้วยความระมัดระวังทั้งเกียรติของชาติทั้งประโยชน์ของประเทศ เพราะมหาอำนาจตะวันตก ที่เข้ามาในเวลานั้น ล้วนแต่เป็นที่น่าคิดทั้งสิ้น เห็นได้จากการกระทำที่มีต่อประเทศใกล้เคียง จนถึงกับออกพระโอษฐ์ตรัสสั่งไว้ก่อนสิ้นรัชกาลว่า การศึกสงครามข้างยวนข้างพม่า ก็เห็นจะไม่มีแล้วจะมีอยู่ก็แต่ข้างพวกฝรั่ง ให้ระวังให้ดี อย่าให้เสียทีแก่เขาได้การงานสิ่งใดของเขาที่คิดจะเรียนเอาไว้ ก็ให้เอาอย่างเขา แต่อย่าให้นับถือเลื่อมใสไปทีเดียว พระบรมราโชวาทนี้ พระมหากษัตริย์ในรัชกาลต่อๆมา ก็ทรงถือปฏิบัติเป็นพระราโชบาย ในการบริหารประเทศ เป็นผลให้คงความเป็นไทยไว้จนถึงปัจจุบัน การบำบัดทุกข์บำรุงสุข ทรงจัดการโดยเข้มแข็ง เคยมีอั้งยี่กำเริบในรัชกาล2 ครั้ง ครั้งแรกที่นครชัยศรี ครั้งหลังแถวปักใต้แถบเมืองชุมพรชัยยา ที่นครชัยศรีมีถึง 3,000 คน หัวหน้าคนหนึ่งเป็นนายอำเภอ มีบรรดาศักดิ์เป็นขุน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน ตรัสสั่งให้ปราบจนราบไม่ไว้หน้าว่าเป็นผู้ใด ส่วนทางปากใต้นั้น ถึงขั้นปล้นสะดมไม่เลือก ราษฎรเดือดร้อนไปทุกเมือง ตรัสสั่งให้ยกทหารไปด้วยเรือรบชำระจับเรียบหมดทุกเมือง ได้ตัวส่งเข้ามาในพระนครตั้งแต่นั้นมาสลัดในท้องทะเลก็สงบ สิ่งที่ไม่โปรดและทรงรังเกียจมากที่สุดคือฝิ่น เจ้านายหรือขุนนางผู้ใดถ้าทรงทราบว่าสูบฝิ่น ก็ไม่ทรงใช้ การลักลอบจำหน่ายฝิ่นนั้นเข้ามาทางหัวเมืองชายทะเล ตรัสสั่งให้เรือลาดตระเวนออกตรวจจับอยู่เป็นนิจ ได้ฝิ่นของกลางเป็นจำนวนมาก จนคนค้าท้อถอย ฝิ่นที่ได้มานั้นโปรดให้เผาที่ท้องสนามหลวง ส่วนกลักที่ใส่ฝิ่นเป็นโลหะ โปรดให้หลอมเอาไปหล่อพระพุทธรูป ปลายรัชกาลหลังจากเสวยราช27 พรรษา และพระชนมพรรษา 64 เงินในท้องพระคลังมีเหลืออยู่มากถึง 40,000 ชั่ง ทั้งที่ทรงใช้จ่ายในเรื่องการทหารเพื่อป้องกันประเทศ ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในการคมนาคมทางน้ำอย่างมากมายมหาศาล เงินที่ได้นั้น ได้จากการค้าสำเภาระหว่างประเทศเป็นหลัก ทรงคุมเองโดยตลอด ไม่มีการรั่วไหล ทรงตั้งกลองวินิจฉัยเพรีขึ้นไว้ที่ในวัง ราษฎรผู้ใดเดือดร้อน จะกราบบังคมทูล ก็ไปตีกลองนั้น ตำรวจเวร ก็นำความขึ้นกราบบังคมทูล ก็โปรดให้ชำระ ทรงไล่เลียงไต่ถามอยู่ทุกเวลา ตุลาการผู้ชำระไม่อาจพลิกแพลงได้ เงินที่ทรงหามาได้และเหลืออยู่ 40,000 ชั่ง ก็ไม่พระราชทานผู้ใด แม้พระราชโอรสพระราชธิดา เพราะทรงถือว่า เป็นเบี้ยหวัดเงินปีแล้วโดยสมควร ซึ่งที่จริงก็ไม่มากอะไรนัก พระองค์ท่านตรัสสั่งเรื่องเงินไว้ว่า ทุกวันนี้คิดสละห่วงใยให้หมด อะไรอยู่แต่วัด สร้างไว้ใหญ่โตหลายวัด ที่ยังค้างอยู่ ก็มี ถ้าชำรุดทรุดโทรมไป จะไม่มีผู้ช่วยทำนุบำรุง เงินในพระคลังที่เหลือจับจ่ายในราชการแผ่นดิน มีอยู่ 40,000 ชั่ง ขอสัก 10,000 เถิด ถ้าผู้ใดเป็นเจ้าแผ่นดินแล้ว ให้ช่วยบอกแก่เขา ขอเงินรายนี้ให้ช่วยทำนุบำรุงวัดที่ชำรุด และการที่วัด ที่ยังค้างอยู่นั้นเสียให้แล้วด้วย เงิน 30,000 ชั่งที่เหลือคงอยู่จนถึงรัชกาลที่ 5ได้นำมาใช้เป็นเงินค่าปรับในกรณีพิพาทระหว่างประเทศ เมื่อพุทธศักราช 2436 หรือรศ. 112 พระเดชพระคุณหาที่สุดมิได้ ที่จับใจราษฎรไทยทุกผู้ทุกนามอย่างยิ่งนั้น ก็ในการสืบราชสมบัติ มิได้ทรงคิดถึงพระราชโอรสของพระองค์ท่านเลย ทั้งที่มีอยู่หลายองค์ ทรงคิดถึงความอยู่รอดของประเทศชาติเป็นสำคัญ ทรงมีพระราชดำรัสอนุญาตให้ข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยปรึกษากันตามพระราชกระแสก่อนสวรรคตไม่กี่วันว่า เมื่อเห็นว่า พระบรมวงศานุวงศ์พระองค์ใด ที่มีวัยวุฒิปรีชารอบรู้ราชานุวัตรเป็นศาสนูปถัมภก ยกพระบวรพุทธศาสนา และปกป้องไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร รักษาแผ่นดินให้เป็นสุขสวัสดิ์โดยยิ่ง เป็นที่ยินดีแก่มหาชนทั้งปวงได้ ก็สุดแท้แต่จะเห็นดีประนีประนอมพร้อมใจกันยกพระบรมวงศ์องค์นั้น ขึ้นเสวยมไหสวรรยาธิปัตย์ถวัลยราชสืบสันตติวงศ์ ดำรงราชประเพณีต่อไปเถิด อย่าได้คริงเกรงพระราชอัธยาศัยเลย เอาแต่ให้ได้เป็นสุขทั่วหน้า อย่าให้เกิดการรบราฆ่าฟันกัน ให้ได้ความทุกข์ร้อนแก่ราษฎร เราจะหาน้ำพระทัย ที่เป็นบุญเป็นคุณอย่างนี้ได้จากไหนอีก นอกจาก พระมหากรุณาธิคุณ เป็นที่ล้นที่พ้น